ตอนนี้คือคูเปอร์ที่โบวี่รับน้องมาเลี้ยงท้องเสียแล้วก็มีเลือดถ่ายเป็นเลือดอะไรเงี้ยซึ่งเราไปหลายโรงพยาบาลแล้วทุกคนบางที่อ่ะเขาไม่มีตรวจอุจจาระไม่มี test ว่าคือแค่ให้น้ำเกลือแล้วก็ให้กลับมาจนแบบว่ามา search เจอที่นี่นะคะโรงพยาบาลอารักษ์มี ไอ ซี ยู น้องมีห้องให้น้องนอนอะไรเงี้ยในเคสแบบฉุกเฉินแบบของคูเปอร์นะคะเดี๋ยวไปดูคูเปอร์กันทุกคน นะที่น้องอยู่ซึ่งแบบดีมากนะคะเพราะว่าเขาจะแบ่งของโซนติดเชื้อหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะแบ่งเป็นห้องเลยเพราะว่าให้น้องแบบว่าอยู่แยกก็จะไม่ติดกันนะคะทุกคนคูเปอร์ คูเปอร์ คิดถึงจังเลยทุกคนน้องหายดีแล้วน้องดีแล้วนะคะแข็งแรงมากลูกสู้มาก อย่าซนกับคุณหมอนะ หมาสายลับอันนี้หมาดารา หมาดารานะลูกนะ นี่ นี่นะคะพี่ไอเขาสั่งทำชื่อปอกคอมาด้วยเขียนคูเปอร์ มีชื่อด้วยคุณหมอที่เนี่ยดีมากรับเคสน้องแล้วก็เราก็ดูแลน้องดีมากนะคะแล้วก็จริงๆแล้วไปตรวจมาโรงพยาบาลอื่นมาด้วยก่อนที่จะมาที่นี่บางที่เขาไม่มี test แบบอุจจาระหรือไม่มีตรวจว่าเป็นเชื้อตัวไหนอะไรเงี้ยซึ่งเข้าใจคนที่แบบรักสัตว์อะเนอะเขาก็อยากรู้ว่าหมาเป็นโรคอะไรเราจะได้รักษาถูกอะไรเงี้ย
ทีนี้เนี่ย ของคูเปอร์เนี่ยตรวจแล้วไม่ได้เป็นลำไส้อักเสบเป็นในส่วนของตัวแบคทีเรีย ในทางเดินอาหารเนาะ
นี้อยากให้คุณหมอแบบว่าแนะนำคนที่แบบเลี้ยงสัตว์ว่าแบบถ้าเกิดน้องมีอาการยังไงควรที่จะต้องไปหาหมอเลย
ในสุนัขเนาะถ้าโดยเฉพาะที่เขาเป็น เด็กๆนะครับที่อายุไม่เกินสัก สี่ถึงห้า เดือนหรือว่าวัคซีนไม่ครบอะไรเงี้ยครับโดยหลักๆอ่ะท้องเสียมักจะเป็นอาการที่น่าน่ากังวลเนาะเพราะว่าหนึ่งก็คือตัวเขาตัวเล็กทีนี้ถ้าถ้าอ้วกหรือถ่ายเหลวขึ้นมาเนี่ยมันกลายเป็นว่าเขาจะสูญเสียน้ำเยอะทำให้เขาซูบลงไปเขาวูบลงไปได้ทีนี้เนี่ย อย่างของเด็กๆอะครับจะให้กังวลหลักๆเลยนะครับก็คือตัวของพวกไวรัสลำไส้อักเสบเนาะ
ขอบคุณคุณหมอมาก
ครับครับ
นะคะก็คือให้ความรู้กับคนที่แบบรักสัตว์ได้เลยนะคะถ้าทุกคนใครที่อยากพาน้องมาดูแลรักษาแบบอย่างเงี้ยนะคะก็คือพามาได้เลยโรงพยาบาลอารักษ์ทั้งห้าสาขาเลยของโบวี่ก็คือจะดูแลที่นี่เลยตรงเพชรเกษมเลยนะคะ
เป็นผู้ติดตามคุณโบวี่ครับเดี๋ยวผมให้แท็กส่วนลดให้
ค่ะ โอ้ถ้ามาบอกว่าเป็นผู้ติดตามคุณโบวี่มีส่วนลดด้วยขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากเลยดูแลดีมากโอเคใครที่อยากพาน้องมาก็พามาได้เลยเดี๋ยวไปเล่นกับคูเปอร์ก่อนบาย